แฟนแรมโบ้ห้ามพลาดกับคลิปคลิปนี้นะคะ เพราะคลิปนี้นะคะเรามีมาให้ชมพร้อมกันทั้ง สาม เล่ม สาม รุ่นเลยนะคะทุกคนกับแรมโบ้นะคะ มีภาคอะไรบ้างนะคะแรมโบ้ <laughs> เอาเริ่มเลยแล้วกันค่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็มาเริ่มนี่เลยค่ะ สาม เล่มนี้นะคะ เป็นงานสวยๆนะคะ Rambo Knife นะคะ หรือมีดแรมโบ้ที่เรารู้จักกันเองนะคะ ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะทุกคนเป็นมีดที่ซิลเวสเตอร์ สตาโลนใช้ในการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรมโบ้นะคะ และเล่มแรกนี้ก็คือ First Blood นะคะทุกคน แรมโบ้ภาคหนึ่งนะคะ งานดีๆ งานสวยๆที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องแรมโบ้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ให้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้ามเขานะคะก็จะเหมือนเป็นเชือกถักเนาะพันด้วยเชือกถักนะคะ ดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเล่มที่สองนะคะ เล่มนี้ก็คือเป็น Rambo Part ทูนั่นเองนะคะทุกคน Rambo ภาคสองนะคะ กับงานสวยๆเล่มนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นประแจปากแบนกับอันนี้กี่เดียว อันนี้ก็เป็นประแจนะคะ ไว้ขันอะเออ และตรงตำแหน่งนี้นะคะ ใช้ตอกใช้กระทุ้งกระแทกได้นะคะ ลืมบอกไปว่าภาคนี้นะคะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ คือเป็นอุปกรณ์พวก survival kit อยู่ในนี้มาให้ด้วย แล้วก็มีเข็มทิศมาให้ด้วยตรงตำแหน่งนี้นะคะ เราสามารถที่จะหมุนออกนะคะ แล้วก็มีมาให้ด้วยนะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะ สวยงามมากอีกเล่มหนึ่งนะคะ สวยขึ้นมาตาม step ตามลำดับ เล่มนี้ Rambo ภาคสาม สวย สวยจริงๆ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ ทั้งดีไซน์ ทั้งขนาด ถ้าใครกำลังมองหามีดไซส์ใหญ่ๆ สักเล่มหนึ่งนะคะ ด้วยความยาวของใบมีดขนาดนี้นะคะ สิบสี่ สิบสาม นิ้วนะคะ อย่างนี้นะคะ Rambo ภาคสาม เป็นอีกหนึ่ง choice ให้คุณได้พิจารณาดูนะคะ แฟน Rambo อยากได้มีด Rambo ใช้นะคะ สามารถที่จะนี่ก็คือเป็น base ในการตัดสินใจให้คุณดูนะคะ คลิปนะคะ ภาพจริงแสงจากธรรมชาติ ให้เห็นเลยว่างานจริงงานสวยๆงานแท้งานนำเข้าจากอเมริกา สวยแบบไหนเป็นยังไงนะคะ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเป็นอีกหนึ่งภาพในการให้คุณตัดสินใจนะคะ แต่ถ้าอยากชมภาคสี่หรือภาคห้านะคะ Last Blood นะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปของ Survivalthailand ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามีมาให้ครบหมดแล้วนะคะทุกคนอยากได้ภาคไหนก็ทักมาได้ที่ at Survivalthailand นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นรุ่นอะไรติดตามชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ